ขอเชิญพี่ๆแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวระดาวลันดาค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวสาลินเสริมจันทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวนพมาสังยังค่ะ ชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวกนิกาช่างดี ชื่อเล่นชื่อไว้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวอาราดาสวิโล ชื่อเล่นพี่อ้ำค่ะ
พวกเรามาจากโปรแกรมวิชา บรรณารักษศาสตร์ และสารสนเทศศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
สาขาของเราเรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
ค่ะก็สาขาของเรานะคะไม่ได้เน้นเรียนแค่ในห้องสมุดอย่างเดียวนะคะ เรายังเน้นเรียนบนโลกออนไลน์ดิจิทัลต่างๆ การอ่านข่าวยังไงให้ปลอดภัย การลงสื่อยังไงให้ปลอดภัยสำหรับเด็กๆนะคะ การอ่านข่าวของเราก็คือข่าวอ่ะจะมีทั้งจริงแล้วก็มีทั้งเท็จเราก็จะมีการสอนการคัดกรองข่าวบนโลกออนไลน์นะคะสำหรับเด็กๆเราก็จะมีการแนะนำการลงสื่อยังไงให้ปลอดภัยจากพวกมิจฉาชีพบนโลกออนไลน์นะคะ ของเราจะมีสอนการสร้างโปรแกรมกราฟิก ลง YouTube ลง Instagram ลงบนโลกออนไลน์ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีการสร้างนิทรรศการต่างๆ ทั้งในห้องและบนโลกออนไลน์นะคะ อย่างในห้องก็คือเราจัดนิทรรศการอาเซียน นิทรรศการลอยกระทงบนโลกออนไลน์นะคะ แล้วก็ เราจะมีการแนะนำหนังสือนิยายใหม่ที่มาจาก ที่อื่นที่เข้าห้องสมุดของเรานะคะ ลงผ่านเว็บไซต์ต่างๆ ของโรงเรียนด้วยค่ะ
จบไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้างครับ
หลักสูตรของเรานะคะ ก็จบไปเป็นครูบรรณารักษ์ที่ดูแลเกี่ยวกับห้องสมุดได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมัธยมหรือประถมค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังเป็นครูบรรณารักษ์ในห้องสมุดประชาชน และในสำนักงานกศน.ได้ด้วยค่ะ
ช่วยเชิญชวนน้องๆม.6 มาเรียนสาขาของเราหน่อยครับ
สาขาของเรานะคะ จบไปมีงานทำแน่นอนค่ะ ทุกโรงเรียนเนี่ยต้องมีครูบรรณารักษ์ ภายในห้องสมุดนะคะ เชื่อว่าไม่ตกงานแน่นอนค่ะ
นอกจากนี้นะคะ สาขาของเราไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ เพราะว่ามีรุ่นพี่ครูบรรณารักษ์และคณาจารย์ และมีแหล่งทรัพยากรสารสนเทศที่หลากหลายให้ได้ศึกษาค้นคว้าค่ะ มาเรียนที่นี่ไม่ยากแน่นอนค่ะ
ค่ะ พี่อยากให้น้องๆลองเปิดใจมาเรียนสาขาของพวกเรานะคะ
ค่ะ สาขาของพวกเรานั้นนะคะ พี่รับรองว่าไม่ตกงานแน่นอนค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็น่ารักทุกคนค่ะ ต้องมาเรียนที่มหาลัยราชภัฏกำแพงเพชรเท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
มาเรียนครูบรรณารักษ์ด้วยกันนะคะ เฮ้